บ่าย 3 บ่3 กว่า
โอ้ยกะสิสองกล่องเนาะ ได้เปรียบเนาะ
แอดมินสาวสวยนะครับ หนูนา นะครับสาวสวยจากศรีขอรภูมิ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาไก่ไรพี่น้องสิตื่น
จังหวัดสุรินทร์
นี่นอนดีเนาะเป็นหยัง
พี่วิทย์ถ้าคนในไลฟ์เหนียวฉันโอ้ยเอา
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม
ทำไมเขากล้าปล่อยให้มาสองคนเนี่ย
เอ้า ทำไม
มาผู้เดียวกับกามา
เรา พวกเรามันเป็นคนที่
เสียไล่ไปไหนเสียไล่
ทำไมเขาถึงกล้าปล่อยมาเนี่ย
ฮะ
เสียไล่
เสียไล่ว่าแล้วมา
อย่าเอาดู
พี่น้องถามหาเสียไล่บ่ พระเจ้า
โอ้ไปหาไปที่ไหนพี่น้องมึงพุ่น
มานี่
เดี๋ยวแม่สิขึ้นเดี๋ยวแม่สิขึ้นเช็คข้าวแล้ววันนี้เป็นวันที่ใหม่
พี่น้องบ่อยากมึงดอก
นะครับโอ้โหงานนะครับ
กินกรลวดนะคะ จากขวด
สุดยอดมากนะครับ ตรงนี้เป็นนะครับครัวทำอาหารนะครับ ทำหมูหันนะครับ พี่น้อง
หมูหันนี่เขาให้หมอลำบ่
หมูหันนะครับ หมูหันนะครับ
หมูหันนี่มีให้หมอลำบ่เนาะจ้าว่าโตใหญ่บ่จ้า
พี่น้องเบิ่งเลยครับนะครับหมูหันนะครับ ทีมงานนะครับ สำหรับเลี้ยงแขกในงานนะครับ แขก VIP ก็มีนะครับ ประดับประดาด้วยแสงไฟสวยงามเลย หมูหัน10 ตัว งานนี้ จัดโดยนายกอบตนะครับ คนจัดเจ้าภาพเป็น นะครับนายก
เช็คเช็ค ทดสอบ1 2 3 4ขอแค่
เริ่มทยอยมานะครับแขกในงานเริ่มทยอยมา
มอนิเตอร์นะครับไมค์ตัวนี้ เอาปิด PA ก่อนนะ
วันนี้จัดใหญ่มากนะครับโดยนะครับ งานนะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อบุญเหลือ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่านะครับลูกชาย น่าจะเป็นนายกอบต.ทีมงานเหมือนนะครับ เป็นงานมงคลนะครับ อุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้วายชนนะครับ ถือว่าทีมงานสุดยอดมาก มีโซน VIP นะครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นเจ้าภาพนะครับเป็นนายกอบต.นะครับ ร้านค้าในงานก็เยอะนะครับ ส้มตำ
ได้รับชมนะครับอีกสักครู่ก็ขออนุญาตนะครับก่อนอื่นก็ขอกราบนมัสการไปยังนะครับพระเดชพระคุณ
ครับ
หลวงปู่เจ้าอาวาสพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะครับขออนุญาตใช้พื้นที่หนึ่งคืนนะครับ
วัด พุทธบูชา โอ้ยวัดพุทธารามหลง วัดพุทธารามครับไอ้บ้านคลองเจ้าแรงบ้าน ทุ่งประพุทธตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเนาะทั้งเทือกอลง
ก่อนที่จะเปิดม่านทำการแสดงในรอบค่ำคืนนี้นะครับพิธีกรพิธีการกิจกรรมต่างๆนะครับเราจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะมีช่วงพิธีการต่างๆนะครับจะแจ้งให้พี่น้อง FC แฟนคลับได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลาแสดงจริงนะครับก็คงจะเป็น3 ทุ่มตรงนะครับแต่ก่อนถึงเวลาทำการแสดงรูปแบบการแสดงต่างๆนะครับตั้งแต่1 ทุ่มก็จะมีพิธีกรพิธีการนะครับเกี่ยวกับการแสดงแล้วก็เป็นพิธีการเกี่ยวกับ พิธีการของท่านเจ้าภาพ ฉะนั้นก็แจ้งข่าวให้พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนๆหมอลำที่เข้ามาในบริเวณงานได้รับทราบทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ
เราเช็คแล้ว เอาไหมเราเช็ค
ไล่บ่
ว่า
ไล่บ่ ว่าจะได้พ่อผู้ใหญ่บ้านไปหาผู้ใหญ่บ้าน
นะ
ผู้ใหญ่บ้าน